ฝนไม่ตกดอกไม้ก็ไม่งาม สารดน้ำไว้ ยื้อมันไว้อย่างนี้ ได้แค่นี้แหละ ที่มีดอกขาว ยื้อไว้นะไม่งามเลย น้ำลดก็จะตาย ร้อน แห้ง ยื้อเอาไว้ทำพันธุ์ ปีหน้า ออกแห้งแล้ว ใส่ได้แค่นี้แหละปีนี้ จะตายเนี่ยอุตส่าห์รดน้ำไว้เนี่ย โอ้